อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่ๆนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันต่อนะครับ ตอนที่2นะครับกับพระปิดตานะครับ ดวงเศรษฐีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะครับนะว่าวันนี้มีรายการอะไรมากันบ้างนะครับ วันนี้ก็มีตะกรุดทองคำนะครับ มาเป็นสองรายการนะครับ เดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่ๆนะ ถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันพร้อมกันเลยพี่ชายนะครับสำหรับรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยครับ รายการที่ 1 ครับ น้องขอมาเป็นองค์นี้เลยนะครับนี่โอ้โหรายการนี้ที่สวยเลยครับ รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกจินดามณีนะครับ องค์ดำตะกรุดทองทิพย์3ดอกกำไลทองคู่ครับ รายการนี้นะครับนะก้นคกจินดามณีเลข code number หมายเลข115ครับรายการนี้นะครับขอพี่ๆที่350 บาทครับ รายการที่1นะครับต่อมารายการที่2ครับรายการที่2เลข code number หมายเลข81ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงตะกรุดเงินแท้1ดอกกำไลทองทิพย์คู่ฮะนี่ฮะเลข code number หมายเลข81ครับรายการนี้หลังสวยๆเลย องค์นี้แบ่งปันที่300 บาทครับพี่ชายรายการที่2ฮะต่อมาครับรายการที่3กับที่4นะครับจะเป็นรายการ top บนฮะจะเป็นรายการ top บนนะครับเป็นที่สุดของ EP นี้นะครับ ก็คือรายการนี้ครับพี่ชายรายการนี้เป็นรายการบนสุดของรุ่นนี้ครับเนื้อผงใบลานตะกรุดทองคำแท้1ดอกกำไลทองคู่แข้งคู่นะฮะตะกรุดทองคำแท้นะพี่ชายนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่3จะเลข code number หมายเลข109ครับส่วนรายการที่4จะเลข code number หมายเลข106ครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับต่อมารายการที่5ครับรายการที่5เลข code number หมายเลข190ฮะ190ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีองค์ดำตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่ครับนี่ฮะสวยๆเลยนี่ครับรายการนี้ก็แบ่งปันพี่ๆนะครับที่300 บาทนะครับนะรายการที่5ครับต่อมารายการที่6เลข code number หมายเลข27ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างนะครับตะกรุดเงินแท้1ดอกกำไลทองคู่แข้งคู่ครับรายการนี้นะแบ่งปันให้พี่ที่350 บาทครับพี่ชายรายการที่6ครับต่อมารายการที่7ครับรายการนี้จะพลาดไปไม่ได้เลยกับเลข code number หมายเลข66กระดกซับครับเลข code number นะครับนะหมายเลข66เนื้อว่านไผ่ดำฮะคุกจีวรหลวงปู่นะครับตะกรุดทองทิพย์2ดอกฮะพี่ดูจีวรแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับนะเอาไปเพียงแค่ 280 บาทนะครับ280 บาทพี่มวลสารแน่นๆเลยนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8รายการที่8จะมาเป็นหน้ากากทองแดงกันบ้างนะครับลงยาเป็นรายการเซอร์ไพรส์รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีครับหน้ากากทองแดงครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่350 บาทเลข code number หมายเลข51ฮะรายการที่8ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการที่9ฮะนี่ฮะรายการที่9จะเลข code number หมายเลข97ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านมงคล108หน้ากากทองแดงลงยาครับ นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันเหมือนเดิมครับ350 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการหน้ากากลงยานะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับพี่ชายจะเป็นรายการที่10ฮะรายการที่10นะฮะจะเป็นรายการนี้ฮะ อันนี้นะพี่นะ นี่ครับจะเป็นรายการเนื้อชานหมากนะครับหน้ากากทองระฆังนะครับหลังปิดแผ่นเงินนะครับเนื้อชานหมากจะมี2องค์นะพี่นายรายการที่10กับ11นะครับนี่ฮะเนื้อชานหมากนะครับปิดแผ่นเงินด้านหลังนะครับจะแบ่งปันองค์นี้อยู่ที่350 บาทเหมือนกันพี่นะองค์ที่10จะได้ code number 55องค์ที่11จะได้ code number เลข46ครับสวยทั้งคู่ลองเลือกชมดูนะครับนะรายการที่10กับ11ครับต่อมารายการที่12นี่ฮะ12รายการนี้เลข code number เลข82ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับหน้ากากทองระฆังลงยาจีวรเลข code number หมายเลข82รายการนี้350 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่13ฮะ13รายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคล108ครับ ลงยาจีวรเลข code number หมายเลข91รายการนี้ก็แบ่งปันพี่ๆที่350 บาทฮะ นี่ฮะสวยๆเลยลองเลือกชมดูนะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่ชายเป็นรายการที่14รายการที่14เลข code number หมายเลข97ครับรายการนี้เนื้อว่านส้มตะกรุด3กษัตริย์ฮะ เนื้อว่านส้มตะกรุด3กษัตริย์นะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ที่280 บาทฮะ280 บาทพอครับพี่ชายรายการที่14ฮะ มาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่15นะครับรายการนี้รายการที่15นะครับจะเป็นเนื้อ ว่านสบู่เลือดนะครับเลข code number หมายเลข140ฮะ หน้ากากทองระฆังพี่นะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่300 บาทนะครับรายการที่15ต่อมารายการที่16เลข code number หมายเลข178ครับรายการที่16เลข code number เลข178รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากทองแดงครับรายการนี้ก็แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่17 18ครับ17 18จะเป็นรายการเดียวกันนะพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคล108หน้ากากอัลปาก้าด้านหลังปิดแผ่นเงินแท้นะครับ สองรายการนี้ก็แบ่งเท่ากันพี่ชายนะครับ350 บาทนะครับมีแผ่นเงินแท้ด้วยนะเฮ้ย เป็นยังพี่นะ350 บาทได้เป็นองค์นี้พี่นะครับ รายการที่17เลขโค้ดเบอร์หมายเลข32นะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่350 บาทนะครับปิดแผ่นเงินนะครับปิดแผ่นเงินนะไม่ใช่ปิดแผ่นทองคำนะ ไม่ใช่ปิดแบบเป็นเปทองเปลวนะพี่นะนี่น่าเป็นแผ่นเงินนี่ฮะพี่ดูความหนา พี่ดูความหนานะแน่นๆเลยนะครับ350 บาทฮะ ต่อมาองค์นี้นะครับก็เป็นรายการเดียวกันเลยพี่นะแต่รายการนี้เป็นเลขตอง นะครับเลขตอง111นะครับองค์นี้ต้องขอพิเศษนะพี่ๆนะองค์นี้น้องขอพิเศษแล้วกันนะครับรายการนี้ขอ450 บาทผมจบให้ครับ ตองหนึ่งครับผมขอ450 บาทผมจบให้ครับพี่ชายรายการนี้นะครับรายการที่18นะฮะ ต่อมารายการที่19ครับรายการที่19เลข code number หมายเลข19รายการนี้เป็นเนื้อ ว่านนะครับพลายดำคุกจีวรหลวงปู่ตะกรุดทองทิพย์2ดอกรายการนี้น้องพิเศษให้นะครับขอที่220 บาทครับ220 บาทผมปิดให้ครับพี่ชายนะครับนะน่าจะเหลือเพียงแค่ นี่ฮะ องค์นี้นะครับเลข code number 19นะขอ220 บาทนะจีวรน้อยพี่องค์นี้นะครับถ้าโอนจีวรเยอะนะผมให้28นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับจะเป็นรายการที่20 กับ 21นะครับ นี่ฮะ20 21นะครับจะเป็นเนื้อรายการเดียวกันครับเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีปิดแผ่นเงินด้านหน้าและหลังฮะปิดแผ่นเงินด้านหน้าและหลังนะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข98นะครับ เลข code number หมายเลข98นะครับ รายการที่20ส่วนรายการ21นะครับจะเลข code number หมายเลข147ครับนี่เอาไปพี่ชายให้เลือกครับนะเอาแบ่งปันพี่องค์ละ300 บาทเท่านั้นนะครับองค์ละ300 บาทเท่านั้นพี่นะรายการที่20กับ21ครับ ต่อมารายการที่22รายการที่22รายการนี้เป็นเนื้อผงธูป19วัดครับ เนื้อผงธูป19วัดตะกรุดทองแดง3ดอกครับด้านหลังปิดแผ่นเงินแท้ครับ รายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ๆครับที่300 บาทนะครับ300 บาทครับพี่ชายรายการที่22ส่วนรายการที่23รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดเลข code number หมายเลข153ครับนะติดตะกรุด3กษัตริย์ครับพี่ชายนะครับรายการนี้เอาไป280 บาทนะครับรายการที่23ต่อมารายการที่24รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีเลข code number หมายเลข15ครับ ตะกรุดเงินแท้นะครับเลข code number หมายเลข15นะครับ รายการนี้ผมขอเพียงแค่300 บาทพอพี่ชายตะกรุดเงินแท้คู่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่25นะครับรายการ25เลข code number นะครับหมายเลข53รายการนี้เป็นเนื้อว่านผงขมิ้นฝังพลอยเขียวตะกรุดเงินแท้2ดอกครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่300บาทนะพี่นะตะกรุดเงินแท้นะพี่ชาย ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่เป็นรายการที่26ครับ รายการ26รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างนะครับกำไลทองคู่แข้งคู่ครับรายการนี้เอาไป280บาทพอเอ้ยอุ้ย168ด้วยพี่168รายการนี้ผมขอที่400ครับ168รายการนี้ผมขอที่400บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่26นะครับ ต่อมารายการที่27กับรายการที่28ครับ27กับ28ครับนะสองรายการนี้เป็นรายการเดียวกันครับพี่ชาย นะฮะรายการนี้นะครับจะเป็นเนื้อ ผงปัดนะเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าเงินนะครับกำไรเงินคู่ฝังเพชรสะดือครับ รายการนี้นะครับนะองค์ละ300บาทนะครับ300บาทแต่น้องแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะคู่นี้ผมให้500ครับ คู่นี้คู่สุดท้ายผมให้500บาทครับพี่ชายนะครับใครไวใครได้นะ500บาทนี้ขาดทุนนะพี่นะ <laughs> นะครับราคาจองรุ่นนี้อยู่250กว่าบาทแล้วนะครับค่าส่งไม่รวมต่างหากนี่คือให้ขาดทุนนะองค์ท้ายนี่คือพิเศษให้ครับนะสำหรับวันนี้นะ ต้องกราบขอบคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับต้องขอบคุณจริงๆอีกครั้งนะครับนะสำหรับนี้ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่นะขอให้ทุกท่านนะครับนะขอให้เฮงรวยกันทุกคนครับนะขอบคุณมากครับ